อ่ะเอ หมอต้น
ยังไงวะ โอเคครับ
สมาธิให้ได้เนาะ แล้วคนที่ลงไปอยู่ข้างล่างอ่ะรู้สึกไหมว่า ตอนที่เรานั่งดูอ่ะมันง่ายกว่าเยอะเลยเราคิดออกเยอะมากว่าจะเล่นยังไงวะแบบเนี้ยเราเล่นก็เล่นได้แต่พอไปอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะรู้สึกยังไง
อารมณ์มันต้องแบบ อย่างนี้ตลอดครับ หยุดคิดไม่ได้อารมณ์
ไม่ได้ครับ โอเค สมาธิให้ได้ยังไม่ได้เลย เอาไปกลับไปกลับเข้ามุมแดงน้ำเงินใหม่ไปเลย เอาให้ได้ คราวที่แล้วเทมกับใครนะเทมกับเบนซ์ คราวที่แล้วเทมกับเบนซ์เขายังทำได้เลย เขายังเชื่อในสิ่งที่เขาทำได้เลยถูกปะ ถึงแม้ว่ามันจะมามาไปไปแต่ครูคาดหวังว่ามันควรที่จะแข็งแรงมากขึ้นแล้วมันวันที่สามแล้ว อ่ะเงียบนิดนึงพร้อม เป็นอะไรเราก็ต้องมองข้ามให้ได้ว่าเขาเขาต้องเชื่อเขาไปด้วย ถ้าคนข้างล่างไม่เชื่อแปลว่าคนข้างบนทำให้เขาเชื่อไม่ได้ ห้ามมีไลน์หรือเปล่าบอกแค่ท่าทางอย่างเดียวห้ามแอบคุยกัน ต้นจำเป็นต้องยอมหรือเปล่าถึงแม้ว่า เราจะรักคนคนนี้เหมือนกันเราจำเป็นต้องยอมให้เขานำด้วย action พวกนี้หรือเปล่า จำเป็นหรือเปล่า ถามตัวเองนะ ถามตัวเองก่อนถ้าจำเป็นก็โอเค ยุกยิกกันใหญ่ยุกยิกกันใหญ่ สมาธิให้ได้สมาธิให้ได้ โจทย์มันยากอะไรง่ายๆออก มองเห็นหน้าคนคนนั้นของเราจริงๆหรือยัง เอ๊ะบางทีท่าทางมันอาจจะเหมือนใช่แต่มันใช่หรือยัง เราเชื่อหรือยัง ถ้าเราอยู่กับคนคนนี้ของเราแล้วเราจะรู้สึกตลกตัวเองและขำตัวเองหรือเปล่า แล้วทำไมเราถึงทำแบบนี้กับเขาเหตุผลอะไร ความสัมพันธ์ของเรากับคนคนนี้มันยาวนานแค่ไหนแล้ว มันยังรู้สึกแบบเดิมอยู่หรือเปล่า ต้นสมาธิให้ได้เชื่อให้ได้ เอ๊ะลองเพิ่มความรู้สึกที่มีต่อคนคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ข้างล่างนี่ก็คอมเมนต์กันเบาๆนิดนึงที่เวลาให้คอมเมนต์นะเงียบเชีย ต้นเชื่อให้ได้ เชื่อให้ได้ มก เข้าไป target คือ A ต้นลองเชื่อให้มากขึ้น ลองคิดถึงเหตุผลที่รักคนคนนี้ได้มากขึ้น เพราะอะไร อย่าหลุดอย่าหลุดยังอยู่ในโลกของเราโลกนี้ยังเป็นของเราสองคนอยู่เราอยู่ที่ไหน พยายามสร้างภาพตรงนั้นให้เห็นในภาพเดียวกันให้ได้ แล้วเวลาจริงๆเราใช้เราทำแบบนี้กับคนคนนี้ของเราหรือเปล่า เชื่อจริงๆหรือเปล่าว่าคนคนนี้คือคนคนนั้นของเรา คนที่อยู่ตรงหน้าคือคนคนนั้นของเราเราเชื่อหรือเปล่า มุกอย่าอยู่แต่กับตัวเองอย่าอยู่แต่กับตัวเอง ทำให้เขาได้รู้ทำให้เขาได้รู้ว่าเราต้องการอะไรจากเขา ทำให้เขาได้รู้ ดึงความสนใจของเขาให้ออกมาให้ได้ แล้ว ต้นรู้สึกยังไงพอมีคนคนใหม่เข้ามาแล้วตัวละครตัวใหม่ส่งผลทางความรู้สึกยังไงบ้าง เอด้วยเหมือนกัน มุกอย่าหลุด คุณรู้ว่าเราอาจจะไม่ได้หลุดทางอารมณ์อะแต่หลุดจากการที่พยายามจะได้ความต้องการนั้นของเราอะ ต้องพยายามนะ อย่าท้อถ้าไม่ได้เอาให้ได้ตามไปเอาให้ได้ตามไปเอาให้ได้ถ้านั่นคือความต้องการของเรา อย่าท้อ นอกจากการเดินไปเดินมาแล้วมันมีอะไรอีก ที่มัน ทำให้เห็นได้ว่าคนสองคนมันรักกันได้อะ มันมีอะไรเล่าได้อีกนอกจากการแค่เดินนอกจากการแค่สายตา ใจเย็น ดีมุกดี มุกพยายาม ต้นรู้สึกยังไงถ้าคนที่เรารักคนนั้นมีอีกคนนึงเข้ามา เอ๊ะรู้สึกยังไง ที่มีอีกคนนึงเข้ามาแล้วอะ เรารู้สึกยังไงกับเขา แต่ความต้องการยังความต้องการเดิมกับอีกคนนึงอยู่นะ อย่าเปลี่ยนความต้องการ มุกอย่าหลุด มุกอย่าหลุดอย่าหลุดเมื่อกี้มันดีมากแล้วอย่าหลุดอย่าท้อ เพียงเพราะว่าเราแรงน้อยกว่าไม่ได้หมายความว่า เราจะแพ้นะ มุกอย่าหลุดสมาธิให้ได้ มองเขาแล้วเห็นคนคนนั้น ในแววตาของเขาให้ได้เชื่อให้ได้ ตัวเลข
หนึ่งสองสาม
สองสาม
หนึ่ง สอง
หนึ่งสอง
สาม
สาม
สี่ห้า
ห้า
สี่
หนึ่งสองสาม
ห้า
ห้า
หก
หนึ่งสองสาม
เจ็ด
แปด
เจ็ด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 
เก้า
หก
แปด
เก้า
เจ็ดแปด
แปด
เก้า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 
แปดแปด
มุกดีสมาธิให้ได้สมาธิให้
สิบ
สิบสองสิบสองสิบสอง
ได้
สอง สิบสาม
สิบสี่สิบห้า
สิบสี่สิบ
ต้นสร้าง
สิบหก
ห้า
สีสันให้กับ
สิบ
character ของตัว
สิบเอ็ด
เจ็ดสิบ
เอง
สิบสอง
แปด สิบ
เก้า
สิบ
เก้า
สิบ
สาม
หนึ่งสองสาม
อย่าเป็นผู้ตามอ่ะ
สิบสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยี่สิบ
สิบห้า
เก้า
ยี่สิบเอ็ด
สิบหก
ยี่สิบสอง
สิบเจ็ด
ยี่สิบสาม
สิบแปด
ยี่สิบสี่
สิบเก้า
ยี่สิบห้า
หนึ่งสองสามสี่
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบแปด
ยี่สิบสาม
ห้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบสี่ ยี่สิบ
สามสิบ
ห้าสิบ
สามสิบเอ็ด
ห้าสิบสองห้าสิบสาม
ร้อยยี่สิบ
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า ห้าสิบหก
เอ๊ะอย่าหลุดสมาธิให้ได้
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด
ยี่สิบ
หนึ่งสอง
ห้าสิบเก้า
สาม
ห้าสิบสาม
หกสิบ
สี่
ห้าสิบสี่
หกสิบเอ็ด
ห้าสิบห้า
หกสิบสอง
ห้า
ห้าสิบหก
หก
หกสิบสาม
ห้าสิบเจ็ด
หกสิบสี่
แปด
หกสิบห้า
เจ็ดสิบ
แปด
หกสิบหก
เจ็ดสิบสี่
หกสิบเจ็ด
มุกลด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 กระจายเลยสมาธิให้ได้
หกสิบแปด หกสิบเก้า
สามสิบ
ห้าสิบ
สามสิบ
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง
หนึ่งสอง
ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
สามเจ็ด
ห้าสิบหก
สามแปด
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
เก้า เก้า เก้าสิบ
มุก
ห้าสิบเก้า
สอง
สมาธิให้ได้
เก้าสิบสาม
หกสิบหกสิบเอ็ด
เก้าสิบสี่
หกสิบสอง
เก้า สิบสิบเอ็ด
หกสิบสาม
สิบสอง
มุกสมาธิให้ได้ดี
สิบสาม
เจ็ดเจ็ด
สิบสี่ สิบห้าสิบหก
เอ๊สิ่งที่ยังไม่ได้จากเอ๊คือแววตา ครูยังไม่เชื่อเลยว่าคนนั้นเป็นแฟนเอ๊อะ
สิบเก้า
ห้า
เอ๊รักคนคนนั้นความสัมพันธ์เอ๊กับแฟนนานแค่ไหนมองไม่เห็นเลยอะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
สิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบ เอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ต้นก็เหมือนกันเชื่อหรือยัง
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก
แปดยี่สิบเก้า
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สามสิบเอ็ดสามสิบสอง
สามสิบ
สี่สิบสามสิบสาม
สามสิบเอ็ด สามสิบ
เพลง
สี่
สอง สามสิบสาม
สามสิบห้า
เพลง ร้อง
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป
อย่าดีกับฉันได้ไหม
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
ดังขึ้น ดังขึ้น
อยากได้ยินคำว่ารัก
เรา
แทนคำบอกลาเมฆฟ้า
ดังขึ้น
คงรู้ดี
ในความรัก
ใกล้เธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม
ใจ
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป
มุกสมาธิให้ได้มุก
เธอก็รู้ทั้งหัวใจ
ดังขึ้น
ฉันอยู่ที่เธอแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตน
คืนนี้ฉันได้อยู่ ใกล้ๆเธอ
แต่ฉันก็มีหัวใจ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เจ็บตรงที่รู้
ชีวิตที่รกร้างว่างเปล่า
เธอรักใคร
จะสร้างด้วยกัน
และไม่มีวันเป็นฉัน
นี้ต้องดีกว่าเก่า
ถ้าเธอรู้สักวัน
จะทำให้รัก
เงาที่เห็น
อยากได้ยินคำว่ารัก
ไม่ใช่ที่เป็น ที่เธอฟาดฟัน
เมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
รักกัน
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ฉันต้องการกันไหม ไป จากฉัน
อยู่ต่อเลยได้ไหม
มุกตาม
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป
อย่าท้อ
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
เพลงจบแต่ยังไม่คัดต้องร้องกลับมาร้องอีก
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
ในดวงตาของเธอ เห็นฉันเป็นใคร ในดวงตา
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
เห็นฉันมี
อยู่ต่อไปได้ไหม
ในดวงตาของเธอ
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป
ฉันเป็นได้แค่เงา
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าก็รู้ด
ดีกับฉันได้ไหม อย่าใส่ใจได้ไหม
ี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ที่ไรว่าฉันไม่ใช่
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อย่าลืมความต้องการของตัวเอง
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป
อย่าลืมความต้องการของตัวเอง
มา
ฉันอยู่ที่
ใกล้กัน
นี้
มันยิ่งทำให้ฉันนั้น
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
แม้ดูเหมือนเป็นเงา
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ไม่มีตัวตน แต่ฉันก็มีหัวใจ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เจ็บตรงที่รู้
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป
เธอรักใคร
เธอก็รู้ทั้งหัวใจ
ไม่มีวันเป็นฉัน
ฉันอยู่ที่เธอแล้วตอนนี้
ถ้าเธอรู้สักวัน
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
ว่าเงาที่เห็น ไม่ใช่ที่เป็น ที่ฉันเคยฝัน อยากรู้
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ฉัน มันต้อง
อยู่ต่อเลยได้ไหม
กันไหม ฉันจากฉัน
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ
เราเป็นหนึ่งฟ้า
อยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
ชีวิตที่รกร้างว่างเปล่า
อยากจะยินคำว่ารัก
สร้างด้วยกัน
มุกอย่าท้อ
แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
เรามีเรา
ในดวงตาเธอ
คืนนี้ ฉันได้อยู่
เห็นฉันเป็นใคร
ใกล้ๆเธอ
จะทำให้รักเราเป็นตำนาน
อยู่ต่อเลยได้ไหม
จะทำให้
เห็นเธอ
อย่าเพิ่ง
รัก
มีแต่
ปล่อย
เรา
เขา
ให้ตัวฉัน
เป็นหนึ่งฝัน
ไป
ใน
เธอก็
ดินแดน
ดวงตาของ
รู้ทั้ง
ที่ร
เธอ
หัวใจ
กร้างว่าง
ฉันอยู่
ฉันเป็น
เปล่า
ที่เธอหมด
ได้
สร้างด้วยกัน
แล้วตอนนี้
เป็น
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
ก็ เรามีเรา จะทำให้รัก เราเป็นตำนาน
อย่าดีกับ
จะทำให้
นี้
ฉัน
รัก
ฉันได้อยู่
อีกไหม
เราเป็นหนึ่งฝัน
ใกล้ๆเธอ
มา
ชีวิต
อยู่
ใส่ใจ
ที่
ต่อเลย
ได้ไหม
รกร้างว่างเปล่า
ได้ไหม
จะบอก
อย่าเพิ่งปล่อยให้
สร้างด้วยกัน
อย่างไรว่าฉัน
ตัวฉัน
อย่า
ไม่ใช่
ไป
สักเท่าไร
เธอก็รู้ทั้ง
ใครคนนั้น
จะทำให้รักเราเป็น
หัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้ว
ให้ความ
ตำนาน
ตอน
จะ
รัก
นี้
ทำให้รักเราเป็นหนึ่งฝัน
อยากได้ยินคำว่ารัก แทนคำบอกลา
ชีวิตที่รกร้างว่างเปล่า
มัน
สร้างด้วยกัน
ทำให้ฉันยิ่งหวั่นไหว
คืนนี้ต้องดีอยู่ใกล้ๆเธอ
กว่าเก่า จะทำให้รักเราเป็น
แม้ ดู
อยู่ต่อเลยได้
ตำนาน จะ
ไม่มีตัว
ไหม
ทำให้รัก
ตน
อย่า
แต่
เรา
เพิ่งปล่อย
ฉันก็
เป็นหนึ่ง
ให้
มี
ฝัน
ตัวฉัน
หัวใจ
ดินแดนที่รกร้างว่างเปล่า
ไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ
จะสร้าง
คั
ฉันอยู่ที่
ด้วยกัน
ด เกือบตาย แทบตาย อ่ะ หายใจก่อน